ต่อกันที่คลิปที่สองพี่น้อง ยุง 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 อันนี้รอเดียวนี่นะ มื้อนี้มาเก็บคนเดียวมื้อนี้นะ วิดีโอเฮาน่ะบ่ได้ค่อยสิได้ลงตลอดเด้อ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเวียกเฮา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันสิได้อยู่เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งตัวเก่ารอไปก่อน เห็นบ่ เห็นบ่ นี่เด้ สิมีการแนะนำเข้ามาอีก แนะนำเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ขอบคุณเด้อที่แนะนำเข้ามา แต่บ่เฮ็ดตามดอก ขอบบุญ ขอบคุณ ขอบอกขอบใจที่หวังดี แต่บ่เฮ็ดตาม เฮาบอกไปตั้งแต่คลิปสูบน้ำใส่นานะ เฮาบอกว่าจั่งใด ลองเข้าไปเบิ่งอีกเด้อ ว่าเฮาบอกไปว่าแนวใดแหน่ เฮาบอกไปว่า เฮาสินำเสนอในรูปแบบของเฮา และก็เฮาบ่ลอกเลียนแบบผู้ใด และก็สิบ่ไปก๊อปปี้ของผู้ใดอีก บ่มัก เดี๋ยวเฮาออกไปซะก่อนเนาะ มันบ่ไหวแค่ไหนนี่ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก มาแม่ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อกเอ้ย ใส่ เออ จักสุแล่นมานำเฮ็ดหยังเนาะ นึกก็หลงป่าอีกนี่ มาเด้อ มาเด้อ บริวาร ฮักกันแฮง ไปไสก็ไปนำกัน ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก บางเทื่อเจอคอมเมนต์แบบจั่งใดจั่งหนึ่งเข้ามากะใจหักปักโลด เบิดกำลังใจ คอมเมนต์นะมีส่วนนะพี่น้อง มีส่วนเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจ แล้วกะมีส่วนเฮ็ดให้เฮาเบิดกำลังใจ บางคอมเมนต์นะเฮาอ่านแล้วเฮาจนหงายแหม อ่านแล้วจนหงาย มันแบบจั่งใดวะ มันคอมเมนต์บ่ดีหั้นนะ กะบ่ว่าดอกว่าเฮาสิบ่ตอบ ว่าเฮาสิเสยอยู่นะ สวนกลับแน่นอนพี่น้องเอ้ย ไป ไป ได้ส่ำนั้นแล้ว เสียงหมากกะโลง ขอบอกเอิกขอบใจพี่น้องเฮาทั้งสองฝั่งเด้อ ที่คอยให้กำลังเอิกกำลังใจ แล้วกะคอยไลค์คอยแชร์วิดีโอให้เนาะ ฝั่งลาวเฮา ฝั่งไทยเฮา ได้พอดีแกงน้อยพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกถ้วยหนึ่ง ชีวิตของคนบ้านนอกคอกนา หาไป หากินไปนำป่านำดอนไป กบนะ กบมันโดดลงไปหม่องใดนี่ กบก็หลายอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ สังเกตเบิ่งคลิปที่เฮาไปส่อนละฮวกหั้นโลด ละฮวกน่ะหลาย หมากกะโหลงงัว หมากกะโหลงควาย ได้เห็ดสองหมู่ แทนแทนแทน มื้อนี้เก็บเห็ดไปนำ แล้วก็มาฟังเสียงหมากกะโหลงควายนำ ติ๊กต๊อก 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 เออ กระโดดไปทางใด ตัวหนึ่งแล่นกลับไป เสร็จภารกิจเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิได้ลงไปอัน หลกหญ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย หญ้าหลายขนาด อยู่ไฮ่นาก็ได้ <coughs> น่ะ ผักแว่นนะ ผักแว่นนะ อยู่ในไฮ่นานะ กำลังเป็นเครืองามๆเลยตอนนี้ กินได้พี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันหว่านปุ๋ย อันนี้นะ <laughs> ในไฮ่นานี่ ยังบ่ทันหว่านปุ๋ยลงไป ยังบ่ทันใส่ปุ๋ยได้นี่นะ งามเติบ ปีที่แล้วนี่บ่ได้เฮ็ด มันเป็นนาเหือ ผูกงัวผูกควายใส่ ขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็ขอบเอิกขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเฮา ที่ ติดตามแล้วก็สละเวลาอันมีค่ากันเข้ามาเบิ่งคลิปข้าน้อยเนาะ ปะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า